สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูล คลิปนี้จะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับ ฉนวนป้องกันความร้อนสำหรับเตาเผาถ่านไร้ควัน ว่า ฉนวนจำเป็นหรือไม่ ที่จะต้องมีการหุ้มหรือว่าถ้าไม่หุ้มจะเป็นอย่างไร และฉนวน จะใช้อย่างอื่นได้หรือไม่ ก่อนอื่น แอดมินจะขอแนะนำ ฉนวนที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันก็คือ แผ่นเซรามิกไฟเบอร์ ส่วนรายละเอียดมีดังนี้ สำหรับตัวเลขที่ข้างกล่อง ระบุไว้ดังนี้ 1,260 องศา ตัวเลขนี้ก็คือความร้อนที่ฉนวนป้องกันความร้อน จะป้องกันได้ 1,260 องศา 7,200 คูณ 600 คูณ 25 มิลลิเมตร หมายความว่า 7,200 มิลลิเมตร คูณ 600 มิลลิเมตร สำหรับ 25 ก็คือ ความหนาของแผ่นเซรามิกไฟเบอร์ 600 มิลลิเมตร ก็คือความกว้าง ของแผ่นเซรามิกไฟเบอร์ 7,200 ก็คือความยาวที่ให้มา ต่อมาเรามารู้จักรูปร่างหน้าตาก็คือจะมีลักษณะเป็นสีขาว ได้ตัดออกก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าไม่ตัดจะเป็นม้วนมา ยาวๆ ส่วนประโยชน์ของฉนวนก็คือถ้าไม่หุ้มเวลาเราเผาถ่านจะทำให้ความร้อนออกมาภายนอกถังได้ ในส่วนนี้จำเป็นจึงต้องมีฉนวนหุ้มและ จะเกิด การเผาไหม้ที่ดีเพราะว่าความร้อนจะเก็บไว้ในภายในถังในส่วนนี้ส่วนข้อเสียถ้าเกิดเราไม่หุ้มฉนวน ก็มีดังนี้ 1ก็จะทำให้เราเผาถ่านยาก อุณหภูมิภายในเตาก็จะไม่คงที่เพราะ การระบายความร้อนก็จะออกนอกถังหรือว่านอกเตา สำหรับผู้ที่ไม่มีแผ่นเซรามิกไฟเบอร์หรือว่า ไม่มีฉนวน แบบนี้ ก็สามารถใช้สังกะสีได้หรือว่าใช้ขี้เถ้าหุ้มอีกชั้นและห่อหุ้มด้วยแผ่นสังกะสีเก่าๆอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันบางคนก็ใช้ดินร่วมกับวงบ่อซีเมนต์ หรือบางท่านก็ใช้การล้อมคอกโดยใช้ดินเหนียวเทบริเวณรอบๆถังแบบนี้ก็ใช้ได้เช่นกันครับ สำหรับประสบการณ์เพิ่มเติมก็คือ ถ้าไม่มีฉนวนห่อหุ้มเตาเผาถ่านไร้ควันเวลา เราปฏิบัติงานหรือว่าทำกิจกรรมใกล้ๆกับเตาก็จะเกิดความร้อน หรือบางครั้งการเผาไหม้ในอุณหภูมิที่สูงเตาจะได้รับความร้อน โลหะเมื่อโดนความร้อนอย่างสูงสุด ก็จะเกิดสีแดงพอสีแดงเสร็จก็จะเกิดอันตรายเกิดอัคคีภัย หรือว่าไฟไหม้ได้ในส่วนนี้ ฉนวนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหุ้ม ครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้เกี่ยวกับฉนวน หุ้มเตาเผาถ่านไร้ควัน ส่วนรายละเอียดต่างๆอย่างเช่นเวลาหุ้ม ขอให้หุ้มต่ำลงมาประมาณ2นิ้วหรือ3นิ้ว ส่วนด้านล่างขอให้หุ้มขึ้นไปประมาณ2นิ้วหรือ3นิ้วเช่นกันเพราะว่า จะเป็นผล ต่อความชื้นเวลาเราตั้งเตาติดกับพื้นดินเกินไปหรือว่าพื้นที่เรามารองรับจะเกิด การชื้น สนิมจะกัดกร่อน แผ่นเซรามิกไฟเบอร์เราได้หรือว่า แผ่นเมทัลชีทที่เราห่อหุ้มรวมไปถึงแผ่นสังกะสี ส่วนสาเหตุด้านบนที่ ให้ทำต่ำลงมาก็คือเพื่อการทำงานการปิดฝาเตาจะได้ สะดวกสบายนี่คือประสบการณ์จากแอดมินที่เคยใช้เตามาแล้ว เลยนำปัญหามาบอก ส่วนวิธีทำการหุ้มแผ่นเมทัลชีทการหุ้มแผ่นเซรามิก แอดมินก็มีวิดีโอสอนแล้ว สำหรับ วิดีโอแอดจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายของชื่อคลิปวิดีโอ จะมีอักษรรูปตัว V ก็ขอให้ FC กดจิ้มลงไป ที่อักษรนั้น ลิงก์ก็จะเด้งขึ้นมา ก็จะได้เรียนรู้และศึกษาได้ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามมาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อน อยู่ดีมีแห้งสุผุสุคน สวัสดีครับ